สมเด็จพระนารายณ์มหาราช วีรกษัตริย์นักรบผู้กล้าหาญ ทรงพระปรีชาชาญในด้านการทูต และทรงปกครองอาณาประชาราษฎร์ด้วยทศพิธราชธรรม พระองค์เป็นพระราชโอรสในสมเด็จพระเจ้าปราสาททอง เสด็จขึ้นครองราชย์เมื่อพระชนมายุ 25 พรรษา ทรงสร้างความเจริญรุ่งเรืองให้แก่กรุงศรีอยุธยา ด้วยพระปรีชาสามารถในหลายด้าน ทรงขยายพระราชอาณาจักรโดยทำศึกให้ได้เมืองเชียงใหม่ เมืองทวาย และเมืองมอตมะ กลับมาเป็นของกรุงศรีอยุธยา ทรงส่งเสริมด้านการค้าขายกับชาติต่างๆ อาทิ จีน อินเดีย ฮอลันดา อังกฤษ และเปอร์เซีย ทำให้กรุงศรีอยุธยาเป็นอีกหนึ่งศูนย์กลางการค้าระดับนานาชาติ เมื่อพุทธศักราช 2209 ทรงสร้างพระราชวังพระนารายณ์ราชนิเวศน์ที่เมืองละโวหรือลพบุรี เพื่อใช้สำหรับว่าราชการและต้อนรับแขกเมือง โดยได้เสด็จพระราชดำเนินไปประทับ 8-9 เดือนต่อปี ในรัชสมัยของพระองค์มีการติดต่อสัมพันธ์กับต่างประเทศ ทั้งในภูมิภาคตะวันออกและในดินแดนตะวันตก นับแต่เปอร์เซียจนถึงประเทศในทวีปยุโรป ทรงส่งคณะราชทูตไปเจริญสัมพันธไมตรี พร้อมทั้งนำวิทยาการและเทคโนโลยีจากชาติตะวันตกมาใช้ให้เกิดประโยชน์ในราชอาณาจักร ทั้งการสร้างป้อมปืน ระบบน้ำประปา การแพทย์ และดาราศาสตร์ เกิดปรากฏการณ์ที่สำคัญสองครั้ง ได้แก่ ปรากฏการณ์จันทรุปราคา เมื่อวันที่ 11 ธันวาคม พุทธศักราช 2228 พระองค์ได้เสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตร ณ พระที่นั่งไกรสรสีหราช หรือพระที่นั่งเย็น ทะเลชุบศร เมืองลพบุรี และปรากฏการณ์สุริยุปราคาบางส่วน เมื่อวันที่ 30 เมษายน พุทธศักราช 2231 ได้ทอดพระเนตรพร้อมคณะบาทหลวงชาวฝรั่งเศสที่พระราชวังเมืองลพบุรี นับได้ว่าการศึกษาดาราศาสตร์สมัยใหม่ของไทยเริ่มต้นขึ้นในรัชสมัยของพระองค์ รวมทั้งโปรดให้สร้างหอดูดาวขึ้นที่วัดสันเปาโล เมืองลพบุรี และที่กรุงศรีอยุธยา ทรงดำเนินพระราชวิเทโสบายด้วยพระปรีชาญาณ พระราชกรณียกิจที่สำคัญยิ่ง คือทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งคณะราชทูตเดินทางไปฝรั่งเศส เพื่อถวายพระราชสารและเครื่องมงคลราชบรรณาการแด่พระเจ้าหลุยส์ที่ 14 หลายครั้ง ซึ่งกษัตริย์ฝรั่งเศสก็ทรงแต่งตั้งทูตเดินทางมาถวายพระราชสารแด่สมเด็จพระนารายณ์มหาราชเป็นการต่อพระราชไมตรี การทูตครั้งสำคัญยิ่งใหญ่ของสยาม คือเมื่อพุทธศักราช 2229 ที่ทรงแต่งตั้งเจ้าพระยาโกษาธิบดี ปาน เป็นราชทูต การทูตครั้งนั้นเป็นที่พอพระราชฤทัยของพระเจ้าหลุยที่ 14 อย่างมาก จึงทรงโปรดให้เขียนภาพคณะราชทูตไทยเข้าเฝ้า เป็นภาพจิตรกรรมขนาดใหญ่ ณ พระราชวังแวร์ซาย และสร้างเหรียญที่ระลึกด้านหนึ่งเป็นพระเจ้าหลุยที่ 14 อีกด้านหนึ่งเป็นรูปคณะราชทูตเข้าเฝ้าถวายพระราชสาร รวมทั้งโปรดให้แต่งหนังสือเล่าเรื่องการทูตของสยามกับฝรั่งเศส การแลกเปลี่ยนทูตกับประเทศฝรั่งเศส เป็นผลให้เกิดการถ่ายเทอารยธรรม อย่างความเจริญในด้านการศึกษา วิทยาศาสตร์ การค้า และสถาปัตยกรรมแก่สยามประเทศเป็นอย่างมาก สมเด็จพระนารายณ์มหาราช พระราชทานเสรีภาพในการเผยแผ่ศาสนาคริสต์ในสยาม อีกทั้งทรงเปิดโอกาสให้ชาวฝรั่งเศสและชาวต่างชาติเข้ารับราชการ ฝรั่งเศสจึงเทิดพระเกียรติว่าทรงเป็นจักรพรรดิของโลกพระองค์หนึ่ง โดยเอกสารชาวตะวันตกบันทึกพระนามว่า King Narai the Great ตั้งแต่ศตวรรษที่ 17 พระองค์มีพระปรีชาในด้านการกวี ทรงพระราชนิพนธ์วรรณคดีไทยไว้หลายเรื่อง เช่น โคลงเรื่องทศรถสอนพระราม พาลีสอนน้อง ราชสวัสดิ์และสมุทโคตรคำฉันเป็นต้น ด้านการศึกษา ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้พระโหราธิบดีหรือพระมหาราชครู ประพันธ์หนังสือจินดามณีเป็นตำราเรียนภาษาไทยเล่มแรก สมเด็จพระนารายณ์มหาราช เสด็จดำรงสิริราชสมบัติเป็นเวลา 32 ปี เสด็จสวรรคตณพระที่นั่งสุทธาสวรรค์ พระราชวังพระนารายณ์ราชนิเวศ เมืองลพบุรี เมื่อวันอาทิตย์ที่ 11 กรกฎาคม พุทธศักราช 2231 สิริพระชนมายุ 56 พรรษา รัฐบาลได้กำหนดให้วันที่ระลึกคล้ายวันสวรรคตของสมเด็จพระนารายณ์มหาราช 11 กรกฎาคมของทุกปี เป็นวันรัฐพิธี มีการวางพวงมาลาถวายราชสักการะ ณ พระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนารายณ์มหาราช วงเวียนเทพสตรี จังหวัดลพบุรี และสถานที่สำคัญทั่วประเทศ เพื่อร่วมน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระมหากษัตริย์ ผู้ทรงสร้างความเจริญรุ่งเรืองไพบูลย์แก่ราชอาณาจักร และวางรากฐานวิทยาการสมัยใหม่ในหลายด้าน อันเป็นผลให้มีการพัฒนาบ้านเมืองสืบเนื่องมาจนถึงปัจจุบัน